เงินทองต้องวางแผนพอดแคสต์ให้ความรู้ทางการเงินส่วนบุคคลเป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณ กับเกตพิชยาพัฒน์ที่ปรึกษาทางการเงิน เอ เอฟ พี ที
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เงินทองต้องวางแผน อี พี ที่ ยี่สิบสอง ค่ะ คุณอยู่กับเกตพิชยาพัฒน์ค่ะ วันนี้นะคะเกตก็จะนำอีกแนวคิดหนึ่งของเรื่องของการพัฒนาตัวเองมาฝากค่ะ ขอเกริ่นนำสักนิดนึงนะคะ เงินทองต้องวางแผนถูกสร้างขึ้นมาเพราะว่าตัวเกตเองเนี่ยเป็นผู้ที่มีความชำนาญนะคะในการทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการวางแผนทางการเงินส่วนบุคคลในเรื่องของด้านการประกันภัยประกันชีวิตค่ะก็คือเกดอยู่ในวงการประกันชีวิตมาเป็นฝ่ายขายนะคะ เป็นตัวแทนประกันชีวิตมาเป็นเวลา ยี่สิบเอ็ด ปีแล้วนะคะ ตอนนี้เกดก็เป็นผู้อำนวยการฝ่ายขายค่ะ เกดก็ได้เพิ่มเติมความรู้ของตัวเองโดยการที่ไปเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะ ในด้านการวางแผนทางการเงินส่วนบุคคลด้านอื่นๆ ประกอบด้วยนะคะ เพราะว่าต้องการที่จะแนะนำลูกค้าเพิ่มเติมค่ะ เนื่องจากว่าเวลาที่เราไปคุยกับลูกค้าเนี่ย เราจะได้ทราบถึง เอ่อ ค่อนข้างจะได้ได้เข้าถึงเรื่องเรื่องส่วนบุคคลของลูกค้านะคะ เนื่องจากว่าแผนประกันส่วนใหญ่เป็นแผนเป็นแผนบริหารความเสี่ยง แล้วก็เป็นแผนระยะยาวที่คู่กับชีวิตลูกค้าไปด้วยนะคะ ทำให้เราได้มีโอกาสได้รู้จักลูกค้าในแง่มุมทางการเงินอื่นๆหลายๆมุมนะคะ เอกก็เลยคิดว่าถ้าเราได้รู้เรื่องอื่นในการวางแผนทางการเงินนะคะ เช่นการวางแผนมรดก การวางแผนภาษีนะคะ หรือ การวางแผนการลงทุนจะได้ไปแนะนำลูกค้าเพิ่มเติมด้วยนะคะ ก็เลยทำให้ เกดก็มาเรียนต่อในเรื่องของ Certify นะคะ ของสมาคมนักวางแผนทางการเงิน ตอนนี้ได้มาเป็นที่ปรึกษาทางการเงิน เอ เอฟ พี ที แล้วนะคะ กำลังสอบ ซี เอฟ พี paper สุดท้ายอยู่ ก็กำลังรอผลอยู่ค่ะ แต่ว่าเรียนจบคอร์สหมดแล้วนะคะ เกดก็เลยคิดว่าอยากจะมาแชร์นะคะ ความรู้ทางการเงินที่มีอยู่เผื่อมีประโยชน์กับทุกท่านในรูปแบบที่เข้าใจง่ายๆนะคะ ผสมกับ เอ่อ เรียกว่า pain point ดีกว่านะคะ เรียกว่าเวลาเกดไปคุยกับลูกค้านะคะ เกดมีลูกค้าในความดูแลในทีมงานเนี่ย หลายพันคนนะคะ ใน ใน ในจำนวนของลูกค้า แล้วก็ทีมงานอยู่ที่หลักร้อยนะคะ ก็จะมีเคส ค่อนข้างจะเยอะในการที่จะทราบว่า pain point ต่างๆ ที่ ที่ บางทีอาจจะเป็นรูรั่วทางการเงินของคนนะคะที่เขาได้ ถ้าเขารู้เนี่ย เขาจะไม่ทำแบบนั้นนะคะ ถ้าเรามีโอกาสเราแชร์กัน เราก็จะได้วางแผนล่วงหน้า ก็จะไม่เกิดเรื่องที่ไม่คาดคิดนะคะ ทีนี้เนี่ยอีกเรื่องนึงที่เกดสนใจคือเรื่องของการพัฒนาบุคลากรค่ะ เพราะว่าเกดเป็นหัวหน้าทีม เป็นผู้อำนวยการบริหารฝ่ายขายนะคะ ก็จะมีทีมงานในความดูแลอยู่หลายร้อยคนนะคะ เกดก็จะสนใจในเรื่องของแนวคิดในการพัฒนาตัวเองอ่ะก็ดังนั้นเนี่ยในเงินทองต้องวางแผนก็จะมีสองส่วนนะคะ ในเรื่องของวางแผนทางการเงินส่วนบุคคล แล้วก็เรื่องของการพัฒนาตัวเองค่ะ ก็เพิ่งมาแนะนำตัวใน อี พี ที่ ยี่สิบสอง นะคะ ถ้าใครฟังติดตามฟังกันมา ก็เกดจะไม่เคยคุยเรื่องนี้มาก่อนค่ะ งั้นเราก็ถือว่าใกล้กันมากขึ้นแล้วเนาะค่ะ ก็เอาเรื่องมาฝากนะคะในวันนี้นะคะ เป็นบทความที่เกดเคยเขียนใน Blockdit ก็ยังไม่เคยทำเป็นพอดแคสต์นะคะ แล้วก็ชอบมากเลยนะ ก็มาฝากค่ะ สำหรับคนที่ กำลังลังเลอยู่นะคะ ในสิ่งที่อยากจะลงมือทำนะคะ มีหลายไอเดียหลายความคิดนะคะ อยากจะลองทำดูเนี่ย เกดก็จะนำมาฝากค่ะ ให้ท่านได้ตัดสินใจลงมือทำได้เร็วขึ้น ทีนี้การเริ่มต้นของทุกคนก็จะมีความกลัวแฝงอยู่นะคะ เกดก็จะมาบอกว่าไม่ว่าเราจะเลือกทางไหน มันก็มีข้อเสียทางนั้นค่ะ ในระยะเวลาหนึ่งปีกว่าๆที่ผ่านมานะคะ ทุกคนได้พบกับสถานการณ์ที่ที่เรียกว่าไม่เคยมีใครเห็นมาก่อนในชีวิตเลยล่ะ มันเป็นโรคระบาดครั้งใหญ่นะคะ ของโควิด สิบเก้า เพราะว่าไม่ว่ามีเรื่องกระทบเหตุการณ์พิเศษอะไรในโลกใบนี้ มันก็เกิดแค่บางแห่งของโลกนะคะ แต่ว่าสถานการณ์รอบนี้มันเกิดทั้งโลกเลย แล้วก็มีความ มีความกระทบระยะยาวแน่ๆนะคะ ดังนั้นเนี่ย เอ่อ ถ้าในเรื่องของของการเงินส่วนบุคคลนะ เกดโฟกัสเรื่องนี้เลยดีกว่า ทุกคนน่ะก็จะ เริ่มรู้สึกไม่มั่นใจในอาชีพของตัวเองใช่ไหมคะ เกดเข้าใจว่าเป็นอย่างนั้นเนาะ จริงๆหลายๆคนเนี่ยในการทำงานที่ผ่านมาก็อาจจะ อาจจะมองหาอาชีพใหม่ๆ หรืออาชีพเสริมมาสักพักแล้วนะคะ เขาบอกว่ามันมีงานวิจัยว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ ของคนเราเนี่ยจะไม่ค่อยพอใจงานที่ตัวเองทำอยู่นะคะ ก็จะมองหาอะไรทำใหม่ๆตลอดเวลานะคะ มันก็จะเคยมีเวลาช่วงนึงที่มีแนวคิดว่าให้เราออกมาเป็นผู้ประกอบการใช่ไหมคะ ก็หมายความว่าเออถ้าอยากเติบโตเร็วรวยเร็วจะเก่งเร็วเนี่ย ก็จะต้องออกมาเป็นออกมาเป็นผู้ประกอบการ เพื่อที่จะสร้างฝันนั้นให้เป็นจริงนะคะ แต่เท่าที่เกดอ่าน paper ใหม่ๆนะคะ ของของเอ่อของฝรั่งนะ <laughs> เกดอ่านบทความใน Medium ค่อนข้างจะเยอะนะคะ แล้วก็ในแนวคิดทั่วๆไปของของคนทั่วไปที่เราคุยกันในคนไทยนี่แหละ ตอนนี้เนี่ยแนวคิดจะเป็นลักษณะของเป็นงานพาร์ทไทม์ซะมากกว่านะคะ คือการที่จะออกมา เต็มตัวเป็นผู้ประกอบการมันเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะยากแล้วก็เสี่ยงนะคะ ดังนั้นยิ่งในช่วงยุคโควิด สิบเก้า ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่เลยนะคะ ดังนั้นใครมีงานประจำอยู่ควรจะจะเกาะเอาไว้ให้แน่นๆก่อนเลยนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยในเรื่องของความไม่มั่นคงนะคะ ในงานที่ทำอยู่เนี่ย แล้วก็ในในแนวคิดของการอยากประสบความสำเร็จ เติบโตก้าวหน้าอยากเกษียณเร็วอยากรวยเร็ว ทุกคนก็ต้องอยากจะมีงานเสริมขึ้นมานะคะ ดังนั้นเนี่ยก็คือจากแนวคิดของการที่ออกมาลุยเป็นผู้ประกอบการเนี่ยก็คือเป็นแนวคิดของการทำงานเสริม ว่าใครมีงานประจำอยู่ก็หาเวลาเพิ่มนะคะ จริงๆทุกคนมีเวลาเพิ่มนะ เพราะว่า office time มันก็ เอ่อเข้างาน เก้าโมงเช้า แปดโมงเช้า เก้าโมงเช้า เลิก ห้าโมงเย็นนะคะ หลังเลิกงานยังมีเวลา เสาร์อาทิตย์ยังมีเวลา ถ้าเราขยันมากพอเนี่ย เราก็จะใช้เวลาส่วนนั้นไปทำอะไรเพิ่มเติมได้อีกนะคะ การทำงานประจำเนี่ยเรียกว่าเป็นแหล่งแหล่งรายได้ขั้นต้นนะคะ แหล่งรายได้ขั้นต้นก็คือว่าถ้าเราสามารถบริหารจัดการรายได้จากงานประจำโดยที่มีค่าใช้จ่ายที่ที่เหมาะสมนะคะ แล้วเหลือต้องมีเงินเหลือนะ มีเงินเหลือออกมาเก็บเก็บออมนะคะ เมื่อมีเงินเหลือออกมาเก็บออมนั้นน่ะ เงินเหล่านั้นน่ะ มันจะมาสามารถแบ่งมาเป็นเงินลงทุนสร้างอนาคตให้เราได้นะคะ ประเด็นแรกสำคัญมากๆเลยนะคะ คือเรื่องของเงินค่ะ คือที่ต้องอยู่กับงานประจำเนี่ย ก็เพราะว่าต้องแบ่งเงินมาจำนวนหนึ่งเพื่อมาเก็บนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าใครมีความฝันนะคะ อยากมีสภาพทางการเงิน เงินเดือนที่ทำอยู่เนี่ยจะยังไงก็ต้องทำให้มันมีเหลือนะคะ หรือ หรือการ upskill reskill อะไรต่างๆเนี่ยพัฒนาทักษะ หรือการเปลี่ยนงานนะคะ ถ้าในยุค ยุค ยุค เอ่อ ในอดีตที่ยุครุ่งเรืองนะ ช่วงที่หลายๆปีที่ผ่านมา มันก็ มันก็ถ้าคนเปลี่ยนงานเนี่ย มีโอกาสที่จะเพิ่มเงินได้นะคะ เพราะว่าการเติบโตในองค์กรที่เงินเดือนจะขึ้นทีละเล็กละน้อยเนี่ย มันค่อนข้างจะยาก แต่ถ้าก้าวกระโดด เปลี่ยนงานเลยเนี่ย มันก็อาจจะได้เงินเดือนที่มากกว่าเดิมแบบก้าวกระโดดนะคะ แต่การเปลี่ยนงานก็มีความเสี่ยงนะ อ่า บางทีงานเดิมที่ทำอยู่มันคงปลอดภัยแล้ว เปลี่ยนงานได้เงินเดือนเยอะๆ หลายๆคนก็ ก็ไปแป๊กในช่วงปีสองปีของการทำงานที่ใหม่ก็ได้นะคะ อันนี้ลองพิจารณาดู แต่ความหมายคือว่า ถ้าเราสามารถทำให้งานประจำของเราเนี่ยมีรายได้เพิ่มขึ้น คิดได้สองส่วนนะคะ รายได้งานประจำพยายามทำให้มีเงินสูงๆนะคะ เพิ่มขึ้นโดยการพัฒนาตัวเอง กับรายจ่ายที่เราต้องบริหารจัดการให้มันให้มันเหลือค่ะ ต้องมีเป้าหมายเนาะ ให้มีเงินเหลือ เงินเหลือเนี่ยไม่ใช่เป็นงานเก็บออมเพื่ออนาคตนะคะ แต่เงินเหลือเนี่ยมันต้อง ต้องเหลือเผื่อถึงจะ สะสมมา ก่อร่างสร้างตัวสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยนะคะ ถ้าเรามีเป้าหมายแบบนี้เนี่ย ในอนาคตทางการเงินที่จะมีสภาพทางการเงินเราได้แน่นอนนะคะ ทีนี้เงินเหลือที่เหลือออกมาแล้วเนี่ย เราก็จะ แบ่งเนาะ บางคนก็ว่าแบ่งมาทำธุรกิจทำกิจการของตัวเองนะคะ จะลงทุนอะไรต่างๆในกิจการที่เป็นที่เป็นธุรกิจการงานนะคะ อาจจะเอ่อซื้ออุปกรณ์ทำขนมนะคะ มาทำเบเกอรี่ขายเป็นงานพาร์ทไทม์นะคะ หรือถ้ามีคน เอ่อ ถ้าเป็นกลุ่มคนที่สนใจเรื่องของการเงินการลงทุนเนี่ย ก็เอาเงินเหลือเหล่านั้นไปบริหารนะคะ โดยที่เราก็แบ่งเวลาไปศึกษาเนาะ เรื่องของการลงทุน ทีนี้เนี่ยที่เกดพูดมาทั้งหมดค่ะ ทุกคนเนี่ยก็จะมีไอเดียต่างๆมากมายที่อยากจะทำค่ะ แต่ว่าประเด็นก็คือว่าคนที่กล้าลงมือทำจะมีน้อยกว่าคนที่นั่งคิดค่ะ นะคะ ก็เลยกลับมาพูดหัวข้อนี้ค่ะว่าไม่ว่าจะเลือกทางไหนมันก็มีข้อเสียทั้งนั้น ก็คือส่วนที่ยากของการที่สุดของการมีความคิดสร้างสรรค์เนี่ยคือการทำความคุ้นเคยกับมัน อะไรที่มันเป็นไอเดียใหม่ๆนะคะ อะไรที่มันเป็นเรื่องที่เราคิดว่ามันจะ work มันจะน่าจะดีเนี่ย เราก็จะมีความกลัว แล้วเราก็จะไม่คุ้นเคยนะคะว่า มันจะต้องทำยังไงแล้วก็จะปฏิบัติยังไงนะคะ อย่ารอคอยความสมบูรณ์ที่พร้อมที่ทั้งหมดที่จะเริ่มต้น จริงๆการการคิดเตรียมการการวางแผนล่วงหน้าเป็นเรื่องที่ดีค่ะ คิด factor ทั้งหมดทั้งข้อดีข้อเสีย ปัจจัยประกอบต่างๆนะคะ ยังไงก็ต้องมีแผนไม่มีแผนไม่ได้ แต่ว่าเมื่อมีแผนแล้วเนี่ย ความล่าช้าของแผนนะคะ คือรอคอยความพร้อมสมบูรณ์ที่จะเริ่มต้นเนี่ย อาจจะเป็นตัวกำหนดทำให้เราไม่สามารถเริ่มต้นอะไรได้เลยนะคะ ก็คืออย่ากลัวที่จะเริ่มลงมือทำ เพราะว่าความพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีอยู่จริงค่ะ ให้คิดถึงข้อดีข้อเสียแล้วก็มองทางเลือกไว้หลายๆทางนะคะ ก่อนที่จะลงมือทำ นะคะ เป็นเรื่องที่ควรทำอย่างยิ่ง แล้วก็ไม่ว่าจะเลือกทางไหนมันก็มีข้อเสียแน่นอนนะคะ มีข้อบกพร่องแน่นอน เราก็ต้องเตรียมการเอาไว้เผื่อ มันก็เรื่องของการบริหารบริหารความเสี่ยงเนาะ worst case ที่จะเกิดขึ้นเกิดอะไรได้บ้างนะคะ ก็เตรียมการรองรับ เพราะว่าหากเรากลัวเกินไปเนี่ย เราก็จะไม่ได้เริ่มทำอะไรใหม่ๆเลยค่ะ แล้วก็โอกาสที่ ที่ยิ่งใหญ่เนี่ย บางทีมันมีโอกาสมาถึงตัวเราเองแล้ว เราก็ไม่ออกไปลองผิดลองถูกบ้างเนี่ย บางทีโอกาสนั้นมันก็จะไม่มาอีกเลยนะคะ ก็คือการวิธีการเริ่มต้นในการทำสิ่งใหม่ๆเนี่ย ให้ ให้ ให้เริ่มขึ้นทีละนิดค่ะ เช่นแบบ เพียงแค่ให้เริ่มเพียงแค่ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของภาพรวมที่คิดไว้ทั้งหมดนะคะ แล้วเราจะรู้ว่าเราจะต้องปรับเปลี่ยนพัฒนาต่อไปอย่างไรนะคะ ถ้าไม่เริ่มต้นเนี่ย เราก็จะไม่รู้ว่าเราจะ จะพัฒนาต่อไปยังไงนะคะ เหมือนการยิงธนู ถ้าไม่ตั้งคันธนูขึ้นเล็งเนี่ย แล้วลองยิงออกไปสักรอบ เราก็จะไม่รู้เลยว่าครั้งต่อไปจะต้องยกมือขึ้นสูงหรือปรับลงต่ำแค่ไหน อย่าใช้เวลาไปกับการจินตนาการและการอยู่กับตัวเองนานเกินไปค่ะ ว่าเวลาเราคิดไอเดียขึ้นมาใหม่ๆเนี่ย ความคิดสร้างสรรค์เนี่ยมันจะวูบขึ้นมาแวบนึงเป็นไหมคะ ก็คือพอนึกวาบขึ้นมาแล้วแบบ อยากทำเสร็จแล้วเราก็ ก็ยังไม่ ยัง ยังไม่ทำอะไรก็วางเอาไว้อย่างเงี้ยนะคะ มันจะหายไปค่ะ แรงบันดาลใจมันจะหายไปแวบนึงเลยนะคะ คือความคิดสร้างสรรค์จะนำพาความกระตือรือร้นมาให้กับเราค่ะ ให้อยากรู้อยากลอง แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย ความแปลกใหม่เหล่านี้มันจะนำความรู้สึกที่ไม่คุ้นเคย แล้วก็แฝงความกลัวในสิ่งที่คาดเดาไม่ได้มาว่าจะเกิดอะไรขึ้นตามมาด้วยนะคะ มันก็เลยจะเหมือนกำหนดมาเบรกตัวเราไว้อะค่ะ จงทำความคุ้นเคยกับมันซะนะคะ โดยการเริ่มลงมือทำแค่ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลองเปลี่ยนจินตนาการในด้านลบให้เป็นด้านบวก เปลี่ยนความกลัวเป็นความอยากรู้อยากลองค่ะ เพราะชีวิตก็คือการเรียนรู้ แล้วก็มีเรื่องท้าทายเราอยู่เสมอ ให้ออกไปหาความหมายของการใช้ชีวิตกันค่ะ เกดขอยกตัวอย่างตัวเองนะคะ เกด เกดเป็นคนที่ชอบอ่านเยอะ ฟัง YouTube เยอะ แล้วก็ฟังพอดแคสต์เยอะนะคะ แล้วก็ แล้วก็รู้สึกว่าอยากจะแชร์สิ่งที่ตัวเองได้รู้ออกไปนะคะ อยาก อยากจะเป็น หนึ่งใน content creator นะคะ แต่ว่า เอ่อ เวลาที่เรา เรา เราเสพสื่อเราเห็นคนอื่นทำมากๆค่ะ ทุกครั้งที่มีการเปรียบเทียบเนี่ย เราจะเราจะเห็นคนที่ดีกว่าเราเสมอเลย แล้วก็เรารู้สึกว่าเราไม่เคยดีพอ เราไม่เคยเก่งพอที่จะแสดงมันออกไปอะค่ะ ก็คืออยากเขียนบทความนะคะ อยากเขียนบทความในในในคือเขียนบทความเริ่มต้นเนี่ยเขียนในเฟซตัวเอง ก็เพื่อนๆก็จะอ่านก็จะชอบกัน เพราะว่าเขารู้จักเราไงคะ แต่พอสร้างเพจขึ้นมาเนี่ย ก็ไม่มีใครเห็น ไม่ ก็ไม่ค่อยมีใครสนใจ แล้วก็ไม่ค่อยแน่ใจว่าสิ่งที่เราทำเนี่ย มัน มัน มันเป็น มันดีไหมนะคะ ก็มาเจอ Blockdit Blockdit ก็เป็นที่หนึ่งซึ่งแบบดีมากๆเลยค่ะ ให้กำลังใจในการเริ่มต้น แล้วก็ชอบสังคมใน Blockdit มากๆนะคะ เกดก็เริ่มมาเขียนใน Blockdit ก็ ก็รู้สึกว่า เออ มีคนอ่านด้วยดีนะคะ ความหมายของการ คือเกดอยากเป็น content creator นะคะ ดังนั้นเนี่ย อยากทำทั้งพอดแคสต์ อยากทำทั้งคลิปนะคะ แต่ก็ไม่กล้าทำค่ะ ไม่ชอบเสียงตัวเองเนาะ พออัดเสียงพูดออกมาแล้วมาฟังเสียงตัวเองก็ ก็รู้สึกไม่ชอบ แล้วก็ไม่อยากจะเผยแพร่ออกไปนะคะ หรือ YouTube ก็ตามเนี่ย ลองอัดแล้วก็แบบเห็นหน้าตัวเองแล้วก็แบบ อืม ไม่ไหวนะ <laughs> ก็ไม่เอานะคะ ก็เริ่มจากบทความก่อน เกดจะบอกว่าการเริ่มต้นนะคะ มันจะเป็นการที่แบบเราคิดว่าเรา เราอยากทำอะไร เราต้องลงมือทำค่ะ พอลงมือทำแล้วเนี่ย มันไม่ใช่แค่ แค่จะฝึกพัฒนาทักษะนั้นๆนะคะ มันเวลาเราบีบที่จะต้องทำอะไรปุ๊บ สิ่งที่เราขาดจะมาเต็มไปเลยค่ะ เกดเคยคิดว่าเกดจะเขียนบทความได้ เพราะว่าในหัวเนี่ยมีเรื่องราวต่างๆมากมาย พอลงมือเขียนจริงๆเนี่ย มันก็เขียนไม่ออก พอเขียนไม่ออกปุ๊บก็เริ่ม เริ่มไปค้นคว้าข้อมูลประกอบเพิ่มเติม ช่วยทำให้เรามั่นใจมากขึ้น การ การพัฒนามันเกิดขึ้นหลังจากที่เราเริ่มลงมือทำแล้วค่ะ มันไม่ได้เริ่มที่ความคิดนะ คิดอยากจะเขียนเนี่ยมันก็ไม่เก่งขึ้นค่ะ แต่พอลงมือเขียนแล้วเนี่ย รู้เลยว่าเราขาดอะไร เราก็ไปหาสิ่งอื่นๆมาเติม แล้วเราก็จะถูกพัฒนาขึ้นหลังจากที่เราเริ่มลงมือทำแค่สัก สิบ หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แรกนะคะ เมื่อเกดเขียนบทความแล้วเนี่ย เกดก็ ก็รู้สึกมั่นใจมากขึ้น ก็เริ่มมาทำพอดแคสต์ เริ่มมาทำคลิปนะคะ แล้วก็ได้รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันน่าแปลกมากค่ะ เกดทำพอดแคสต์ได้ง่ายกว่าการทำบทความอีกนะคะ ทั้งที่บทความเนี่ยเป็นสิ่งที่แบบไม่ได้แสดงออกกับคนอื่น นั่งเขียนเงียบๆคนเดียวหาข้อมูลนะคะ การไหลออกเป็นบทความกลับช้ากว่าการที่ที่เกดพูดพอดแคสต์แล้วก็แล้วก็ดึงสิ่งที่คิดออกมาพูดมากกว่าอีก อันนี้ก็เป็นสิ่งใหม่ที่ค้นพบของตัวเอง แต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ อยากแค่ยกตัวอย่างค่ะว่า ว่าเมื่อเราลงมือทำแล้วเนี่ย มันต้องเรียนรู้ทั้งสิ่งภายนอกและภายในค่ะ ก็คือเรียนรู้ทั้งทั้งเรื่องที่เป็นความองค์ความรู้ข้างนอก เราต้องเรียนรู้จิตใจและความถนัดและทักษะของตัวเองด้วยนะคะ เกดก็กลายเป็นว่าเกดเขียนพอดแคสต์ เอ่อ เกดพูดพอดแคสต์ได้ก่อนที่จะมาเขียนบทความตามหลังนะคะ ก็จะไม่เหมือนกัน อันนี้แหละค่ะ สิ่งที่เกดบอกคือ ถ้าอยากจะเริ่มลงมือทำนะคะ ความพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีอยู่จริง แล้วก็ ไม่ว่าจะเลือกทางไหนมันก็มีข้อเสียทั้งนั้นแหละนะคะ คือมันไม่ได้มีข้อดีหรอก แล้วเราก็กลัวจนไม่เริ่มต้นค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะ ที่อยากเพิ่มอาชีพใหม่ๆนะคะ อยากลองมีรายได้เพิ่มขึ้นจากหลายๆทักษะที่เราพัฒนานะคะ หรือใครทำงานประจำอยู่ แล้วก็เอ่ออยากจะผันตัวเองไปอยู่แผนกใหม่ๆที่ต้องใช้ทักษะเพิ่มนะคะ แล้วก็อยากจะลองนำเสนอตัวเองดู ก็ก็ลองค่ะ ลองพัฒนาตัวเองแล้วลองทำดูนะคะ ไม่ ไม่มีอะไรสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเราจะได้เรียนรู้แล้วก็เก่งขึ้นหลังจากที่เราเริ่มลงมือทำครั้งแรกค่ะ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเงินทองต้องวางแผนค่ะ
เป็นกำลังใจทุกท่านนะคะแล้วพบกันใหม่อีพี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาด อี พี ใหม่ๆนะคะ ท่านสามารถติดตามในรูปแบบของ พอดแคสต์ได้ทาง Spotify Podbean Google Podcast Apple Podcast โดย search คำว่าเกตพิชยาพัฒน์เงินทองต้องวางแผนค่ะ ท่านที่ชอบอ่านบทความนะคะ ก็สามารถติดตามได้กันใน Blockdit ค่ะ search คำว่าเงินทองต้องวางแผน แล้วพบกัน อี พี ถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ